ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ส่งประกันสังคมมา 500 บาท มา 21 ปีได้บำนาญ 2,900 บาท กี่ปีถึงจะคุ้ม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่ากี่ปีถึงจะคุ้ม เราต้องรู้ก่อนว่าเราส่งประกันสังคมมาแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่บาทนะครับ โดยเราแยกแจกแจง 21 ปีแปลงเป็นเดือนคูณ 12 เท่ากับ 252 เดือนนะครับ 252 เดือนคูณ 500 บาท เท่ากับ 126,000 บาท นี่คือเงินที่เรานะครับส่งประกันสังคมมาแล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้วิธีการว่านะว่าเราได้บำนาญเดือนละ 2,900 บาทเนี่ยนะครับ กี่เดือนถึงจะคุ้มทุน เราก็เอา 126,000 บาท หาร 2,900 บาท เท่ากับ 43 เดือนนะ เท่ากับว่า 43 เดือนเนี่ยเราถึงจะคุ้มกับเงินบำนาญนะครับ กับเงินที่ส่งไปนะครับ กับเงินที่ส่งไปทั้งหมด 126,000 นะครับ แจกแจงดังต่อไปนี้ 1 ปีนะครับ เราจะสะสมเงินที่ได้จากประกันสังคม สะสมเงินบำนาญได้ 34,800 บาท 2 ปีได้ 69,600 บาท 3 ปีได้ 104,400 บาท 4 ปีได้ 139,200 บาท เนี่ยเห็นไหม139,200 บาท เราส่งมาเมื่อกี้เท่าไหร่ 126,000 เท่ากับว่า 4 ปีเป๊ะเนี่ยนะครับ ยังไงยังไงเราก็จะได้รับนะครับบำนาญมาคุ้มแล้วนะ4 ปีเนี่ยได้คุ้มแล้วนะครับนอกนั้นนะครับเป็นกำไรแล้วนะครับเป็นกำไรของเรานะ อันนี้คือเทียบง่ายๆนะ ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยส่งมาเป็นแสนได้บำนาญเดือนละ 2,900 กี่เดือนถึงจะคุ้มอ่ะเนี่ยมันต้องมาแจกแจงแบบเนี้ยถึงจะรู้ว่าเอ้ยกี่เดือนถึงจะคุ้ม แต่อย่าลืมว่าประกันสังคมเนี่ยบำนาญเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของบำนาญเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเท่านั้นนะ ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิการรักษาพยาบาล สิทธิการในส่วนของเงินกรณีว่างงานนะครับ เงินกรณีสงเคราะห์กรณีคลอดบุตรนะครับ กรณีสงเคราะห์บุตรอย่างเงี้ย เงินพวกเนี้ยมันก็จะมีมาด้วยนั่นเองนะครับส่ง 5 ปีได้ 174,000ได้บำนาญมา 5 ปีได้ 174,000 บาท บำนาญ 6 ปีได้ 208,800 บาท 7 ปีได้ 243,600 บาท 8 ปีได้ 278,400 บาท 9 ปีได้ 313,200 บาท 10 ปีได้ 348,000 บาท 11 ปีได้ 382,800 บาท 12 ปีได้ 417,600 บาท 13 ปีได้ 452,400 บาท 14 ปีได้ 487,200 บาท 15 ปีได้ 522,000 บาท 16 ปีได้ 556,800 บาท 17 ปีได้ 591,600 บาท 18 ปีได้ 626,400 บาท 19 ปีได้ 661,200 บาท 20 ปีได้ 696,000 บาท เห็นไหมยิ่งส่งนะครับมา ยิ่งได้รับบำนาญยิ่งอยู่ได้นานนะครับบำนาญที่ได้รับก็จะมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้อายุยืนกันเยอะนะครับก็มีโอกาสได้รับบำนาญนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ลองดูนะลองดูนะใคร อยากรู้นะครับลองดูคิดเห็นเป็นประการใดสามารถที่จะแชร์กันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับASUNGHA-Reviewขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ ASUNGHA Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ